สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศบรูไนนะคะ ก็วันนี้เอาภารกิจช่วงเช้ามาให้ชมนะคะ ปกติแล้วตื่นมาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทั่วๆไป เตรียมเสื้อผ้าให้คุณสามี ทำอาหารเช้า ส่งคุณสามีไปทำงานนะคะ แล้วก็เริ่มกวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่นซักเสื้อผ้า ล้างจาน แล้วก็เตรียมอาหารมื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะ แต่ว่าวันนี้ คุณสามีบอกว่าจะกลับมาเปลี่ยนหลอดไฟช่วงเย็นนะคะ ก็เลยว่าจะยังไม่ถูบ้านนะคะ เพราะว่าถ้ากวาดถูวันนี้พรุ่งนี้ก็จะสกปรกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะเหลือเพียงกวาดพื้นอย่างเดียวนะคะ
Find my rest and I can see you lead me. You make me hope again.
ถึงวันนี้นะคะจะไม่ได้ถูบ้านนะคะ แต่ว่าก็อดไม่ได้ที่จะหยิบไม้กวาดขึ้นมากวาดนะคะ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือพออายุมากขึ้นนะคะ ผมก็ร่วงมาก ขนาดว่าเมื่อก่อนนะคะ เคยผมยาวแล้วตอนนี้ก็ตัดผมสั้นแล้ว แต่ผมก็ยังร่วงอยู่นะคะ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะกวาดพื้นทุกวัน เพราะว่าพื้นกระเบื้องเป็นสีขาว พอมีผมร่วงอยู่ก็รู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ ก็เลยต้องกวาดนะคะทุกคน ช่วงแรกนะคะที่เรามาอยู่ที่บรูไนยอมรับเลยว่ามีอาการเบื่อหงุดหงิด คิดถึงบ้านเหงาแบบปนกันไปนะคะ กิจกรรมงานบ้านเนี่ยช่วยทำให้เราคลายความเหงาได้มากเลยค่ะ
There's nowhere I could be.